สวัสดีทุกท่าน คลิปนี้พาทุกท่านมาดูรถแมคโครครับ รุ่นเล็ก TCM นะครับ เห็นเขาว่ารุ่นนี้เป็นรุ่น 35 แรงม้านะครับ 35 แรงม้า จากสภาพเครื่องก็ถือว่าดีครับ การทำงานเร็ว รุ่นนี้มันเป็นเก่านอกนะครับ รุ่นเก่านอก TCM และคันนี้ก็น้ำหนักก็ประมาณ 3 ตันต้นๆนะครับ สามารถขุด ต้นไม้ต่อไม้ได้สบาย โอเคอยู่ครับตัวนี้ ระบบการทำงานก็ไวนะครับตัวนี้ ตัวเดินก็ดี พวกระบบไฮดรอลิก ยก บูมยืดบูมอะไรก็ไม่มีรั่วนะครับ ว่องไวคล่องตัวนะครับตัวนี้ เห็นแล้วก็อยากได้นะครับ <laughs> เข้าท่ากระทัดเล็กๆเล็กๆแต่ก็ มีประสิทธิภาพครับจิ๋วแต่เจ๋ว ดูจากการทำงานแล้วก็ คุ้มนะครับ คุ้มค่า อันนี้เขาตีเป็น วันละ 4,000 นะครับ ตัวนี้เจ้าของเขาเหมา ค่าจ้างนะครับ แต่ถ้าจะให้ตีเป็นชั่วโมงก็คุ้มเหมือนกันครับ แต่มันจะช้านิดหนึ่ง แต่ก็ว่ากันไปครับตามอัตราส่วนของรถนะครับ ดูแล้วก็เพลินดีนะครับตัวนี้ คันนี้ก็ทำงานได้เพลินตามากๆ ไม่มีการสะดุดตาสักครั้งครับ ก็อยากจะทำคลิปมาให้ ทุกท่านดูนะครับ เผื่อมีทางเลือก หรือท่านใดจะไปหาซื้อแมคโครมาไว้ใช้งานก็ ดูคลิปนี้แล้วกันครับ พอใช้รุ่น 35 แรง เนี่ยตักดินครับ น้ำหนักก็น่าจะประมาณ3 ตันนะครับตัวนี้ กำลังใช้ได้เลยครับตัวนี้ สวยด้วยตัดรัดเข้าสวนง่ายคล่องตัวนะครับตัวนี้ อันนี้ทำงาน หน้างานก็คือโกยหญ้านะครับ เตรียมการจะปักหลักรั้วนะครับ ก็เลยเอาแมคโครมาเคลียร์พื้นที่ให้เรียบร้อยแล้วก็ค่อยลงปักหลักกันนะครับ ก็ถือว่าสวยงามตัวนี้ สวยภาพ น่าจัดมาใช้นะครับตัวนี้เพราะว่ามัน โอเคดีมากๆเลย บุงกีก็น่าจะประมาณ50 เซนบุงกี50 เซนครับ บุงกีใหญ่50 เซน ขุดสบายๆเลย ขุดสวยๆแบบกำลังเหลือๆเนี่ย ดีมากๆใช้งาน บาดปราบเฮ้ยไป โอเคนะครับเข้าท่าดี งัดต้นไม้ครับ กำลังเครื่องก็ไม่โหลดนะครับตอนนี้ ยังทำงานเสมอปกติ กำลังเครื่องไม่ตก นี่ต้นงัดต้นไม้ต้นนนทรีนะครับ แรงกดเขามีเยอะอยู่ครับ3 ตันกว่าแล้ว เครื่องยนต์ก็โหลดไม่มากนะครับ ก็ธรรมดาครับเครื่องยังใช้งานปกติ ก็น่าสนใจมากๆเลยครับ รถเล็กๆขนาดนี้ก็ถือว่าใช้งานคุ้ม
เดือนพึ่งมาจ้างพันเนี่ยไหน คนละสองไอ้วันละสองต้นทำงานเหมาไว้ไงมันเหมา